พวกกล้วยนะครับหรือผลไม้ที่เน่าเป็นน้ำแล้วนะครับเราจะนะฮะไม่ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ กล้วยสุกแบบนี้นะครับกินไม่หมดนะฮะหรือผลไม้ชนิดอื่นก็ได้อย่าทิ้งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำฮอร์โมนพืช เร่งดอกนะครับออกดีทำให้พืชนะครับติดผลดกและก็เพิ่มผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือเทศถั่วฝักยาวเนี่ยดอกออกดกไม่พอติดผลดีไม่พอผลนะครับยังขยายได้ดีมากๆสองแบบนี้นะครับเราจะนำมาใช้ไม่เหมือนกันแบบที่เป็นน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะให้วิธีการท้ายคลิปนะครับแต่แบบแรกก็คือแบบงอมนะครับกินไม่หมดทานไม่หมดเนี่ยเอามาทำฮอร์โมนผลไม้มันจะช่วยนะครับติดดอกออกผลผลิตได้ดีมากๆนะฮะ ไม่เชื่อนะครับลองทำดูได้เลยรวมไปถึงนะครับสูตรนี้ถึงไม่มีจุลินทรีย์นะครับที่จะเติมเข้าไปเนี่ยก็สามารถนะครับหมักได้เพราะว่าผลไม้เขาจะมีเอนไซม์มีจุลินทรีย์อยู่แล้วให้เราเตรียมนะครับแค่สามสิ่งนี้หนึ่งนะครับถัง สองนะครับกล้วยหั่นประมาณเล็กๆผมหั่นไปแล้วนะครับนี่ ใส่ลงไป กล้วยนะครับประมาณสามกิโลนะทีนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณ ครึ่งกิโล นี่นะครับครึ่งกิโลตอนนี้นะครับผมใส่วัตถุดิบสองอย่างเข้าไปแล้วนะครับกล้วยเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับประมาณนี้เราก็หั่นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ผมหั่นใส่เขียงมันจะหั่นง่ายนะแล้วก็น้ำสะอาดประมาณ แปดถึงสิบ ลิตรนะครับใส่ลงไปได้เลยนะอันนี้ยังมีประโยชน์นะครับยังเพิ่มธาตุอาหารที่ช่วยในเรื่องการนะครับรากอ่อนนะครับติดดอกดกรวมไปถึงเพิ่มผลผลิตให้มันใหญ่นะ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันเข้ากันได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็เนี่ยแบบนี้ เนี่ย จะมีนะครับผลไม้อย่างอื่นใส่ลงไปก็ได้เช่นมะม่วงนะฮะรวมไปถึงแก้วมังกรสับปะรดใส่ได้หมดเลยพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใส่จุลินทรีย์เพิ่มก็ได้แต่ถ้าใครมีพวกจุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ต่างๆสามารถใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้นะครับทีนี้เราจะเติมน้ำเปล่านะครับประมาณ แปดถึงสิบ ลิตรครับในกรณีที่ ผลไม้ไม่มีความหวานเหมือนกล้วยเหมือน มะม่วงนะครับอย่างเช่นมะละกอไม่หวานมากมะละกอจืดเนี่ยอย่าใส่น้ำ แปดถึงสิบ ลิตรนะครับให้ใส่น้ำประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรก็เพียงพอครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันมีความหวานในตัวอยู่แล้วครับ และเติมน้ำเสร็จนะครับอย่าลืมกวนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันพวกน้ำตาลละลายนะครับให้มันซึมอยู่กับน้ำเวลาที่นะครับเอนไซม์ของกล้วยเนี่ยจุลินทรีย์ของกล้วยนะครับมันเริ่มเป็นเชื้อขาวนะครับมันจะได้เดินได้ดีเดินได้สวยนะบางคนเนี่ยไม่กวนนะครับมันตกอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เรากวนให้ละลาย อ่าเรียกว่าใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติเลยนะครับได้ผลแน่นอนนะครับอีกประมาณห้าวันนะครับราขาวจะเดินสวยนะฮะ และครบยี่สิบเอ็ดวันเราก็จะกรองนะครับเอาเฉพาะน้ำไปใช้อัตราส่วนเดี๋ยวผมจะให้นะรวมไปถึงนะครับพวกกากตะกอนเนี่ยมันยังเป็น ค่าเป็นปุ๋ยอยู่นะครับถึงมันจะถูกน้ำเนี่ยออกมาแล้วกับน้ำแต่มันยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นกากตะกอนเนี่ยก็สามารถนะครับนำไปใช้ในวิธี ที่ผมจะพาทำกับกล้วยเน่าๆแบบนี้ใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับเพราะกากที่เหลือนะหรือใครมีผ้าขาวบางจะปิดอีกชั้นหนึ่งก็ได้เพื่อกันแมลงนะตัวนี้ผมก็ทำง่ายๆนะครับแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดครับ พวกกล้วยนะครับหรือผลไม้ที่เน่าเป็นน้ำแล้วนะครับเราจะนะฮะไม่ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเพราะว่ามันจะไม่ดีแล้วทีนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะให้ทางดินเลยนะครับแต่ห้ามโรยแบบนี้นะเพราะอะไรนะครับหนึ่ง อ่ามันจะถูกสูญเสียนะครับไปด้วยแสงแดดด้วยอากาศนะครับระเหยระเหยไปสองนะครับมันจะล่อพวกแมลงนะครับให้มากินตรงนี้นะครับแล้วก็มีแมลงวันทำให้พื้นที่บ้านเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนที่เพาะเชื้อนะครับของแมลงต่างๆนะ แล้วก็ยังสามารถใช้กับผลไม้ต่างๆตรงนี้นะครับเป็นกล้วยอ่าขออภัยครับตรงนี้เป็นมะม่วงสุกที่ตกนะครับแล้วก็เน่าแล้วไม่สามารถทานได้แล้วนะครับก็นำมาใช้วิธีเดียวกันได้รวมไปถึงกากตะกอนนะครับที่เราหมักไว้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันเรากรองเอาเฉพาะน้ำส่วนที่เหลือเป็นกากตะกอนก็เอามาทำวิธีนี้ได้ ขุด ขุดนะครับ ให้มีความลึกนะครับประมาณหนึ่งคืบเป็นอย่างน้อยนะฮะ แต่ไม่ควรเกินสองคืบก็คือลึกเกินไปถ้าลึกเกินไปพวกรากฝอยเนี่ยมันจะนะครับนำมาใช้ได้ไม่ดีแล้วเราก็ใส่นะครับ พวกนี้ลงไปเลย โดยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าในตัวกล้วยนะครับจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีนะครับฮอร์โมนที่ดีที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับมีธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับมีไนโตรเจนด้วยนะนะครับแต่หลักๆเราอยากได้ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับเราก็ถมไว้แบบนี้เลย เป็นเหมือนปุ๋ยพืชสดเลยนะครับเนี่ย กลบไว้นะครับฝังดินไว้สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราฝังอะไรลงไปในดินนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรือพวกสัตว์ต่างๆที่เราฝังเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วต้นไม้งามเนี่ยคือในดินนะครับมันก็จะมีจุลินทรีย์นะครับเรียกว่าตามธรรมชาติเชื้อราแบคทีเรียตามธรรมชาติช่วยย่อยอยู่แล้วนะครับทำให้ต้นพืชของเรานะครับสวยนะครับแล้วก็ติดผลได้ดกนะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ หม่อนมัมเบอรี่ปลูกในกระถางนะทำแบบนี้ก็จะดกมากๆส่วนที่เหลือนะครับผมจะเอาไปใส่ต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ เมื่อเราหมักนะครับครบ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับฝ้าขาวจะสวยนะครับกลิ่นจะหอมมากโดยธรรมชาติเลยทั้งที่ไม่ได้ใส่จุลินทรีย์อะไรเลยนะครับ ทีนี้เรากรองนะครับช่วงแรกเนี่ยกากตะกอนมันจะน้อยถ้าใครอยากพ่นทางใบพวกมะม่วงนะครับหรือผลไม้ต่างๆที่ต้นสูงหรืออยากนำมาพ่นทางใบเนี่ยให้เรานะครับใช้ด้านบนแรกก่อนนะครับเพราะตรงนั้นตะกอนจะน้อยนะครับจะเหมาะสำหรับเอามามาแบบว่าพ่นทางใบมันจะไม่ติดหัวพ่นนะครับส่วนที่ต่ำลงมานะ ให้เรานะครับกรองไว้แยกอีกส่วนหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็นำมาผสมกับบัวรดน้ำนะครับอัตราส่วนการใช้นะบัวรดน้ำ ห้าถึงแปด ลิตรเนี่ยเราก็ใส่ประมาณ ห้าถึงแปด ฝาหรือ ห้าถึงแปด ช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องเยอะนะแล้วก็ไม่ต้องน้อย หรือใครจะกะแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถกะได้เลย แล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะ ฮอร์โมนผลไม้นะครับใช้ยังไงบ้าง สามารถใช้กับพืชกินใบได้ไหมนะครับเพราะว่ามันตัว ช่วยนะครับในการเร่งดอกติดผลเพิ่มผลผลิตนะครับขยายผลด้วยสามารถให้พืชนะครับได้แม้กระทั่งพืชกินใบพวกสลัดนะครับได้เลยในช่วงแรกก็ให้ได้และสำคัญมากในช่วงสุดท้ายเช่นผักสลัดนะครับมันจะทำให้กรอบนะครับเพราะเป็นฮอร์โมนผลไม้ ถ้าเราจะให้ไปเนี่ยเราสามารถให้ปุ๊บเก็บมาทานได้เลยเพราะเราไม่ใช้สารเคมีมันเป็นน้ำหมักจากธรรมชาติอ่า ทีนี้มันจะเหมาะอะไรบ้างนะครับพืชที่ต้องการให้ติดดอกดกนะออกผลดีอย่างเช่นส้มจี๊ดมะเขือเทศนะครับพริกมะเขือต่างๆนะ อ่าหรือจะให้พวกแตงโมเมลอน หรือจะเป็นผลไม้ต่างๆลำไยมะม่วงนะครับชมพู่ส้มเขียวหวานส้มต่างๆได้หมดเลยส้มโอนี้ก็เอาไปพ่นทางใบได้เลยโดยใช้นะครับการกรองครั้ง บนด้านบนครั้งแรกนะครับที่เราจะแบ่งไว้ส่วนตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการที่เราสามารถผสมน้ำใส่บัวรดน้ำเพราะรูมันใหญ่นะครับอาจจะมีกากตะกอนบ้างเนี่ยก็สามารถให้ได้เลย ให้ทุก ประมาณสัปดาห์ละครั้งได้เลยนะครับไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าจะให้เน้นเนี่ยทุก สองสาม วันก่อนเก็บเกี่ยวนี่ในเรื่องของนะครับพวกสลัดนะครับก็ได้เลยนะหรือพวกกระหล่ำปีนะครับ หรือ พริกมะเขือเทศนะครับที่มันจะเรียกว่าจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ให้เร่งๆได้แต่โดยปกติก็ให้ทุกเจ็ดวันครั้งนะฮะ ส่วนในช่วงแรกของอย่างเช่นผักชีต้นเล็กอยู่นะครับเราก็ให้ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันมีธาตุอาหารนะครับและฮอร์โมนต่างๆเนี่ยที่จะช่วยนะครับในการเจริญเติบโตนะฮะแต่ไม่ต้องเน้นนะไปเน้นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็ช่วงติดดอกออกผลนะครับสำหรับสูตรฮอร์โมนผลไม้จากกล้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นสามารถนะครับนำของเหลือทิ้งนะครับจากครัวเรือนเนี่ยนำมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพหรือเป็นฮอร์โมนที่จะสามารถนะครับดูแลพืชนะครับให้เจริญเติบโตได้ดีสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องยากสวัสดีนะครับทุกคน